สวัสดีครับ อยู่กับผมช่างโต้งโซลาร์เซลล์ช่องโซลาร์เซลล์เพื่อการเกษตรยุค สี่จุดศูนย์ นะครับ ก็วันนี้ผมผมเข้าเวร ก็ได้ เปิดอ่านหลายๆคอมเมนต์แล้วกันในในช่อง YouTube ว่า มีปัญหาเกี่ยวกับปั๊มน้ำหรือว่าแผงโซลาร์เซลล์ในส่วนไหนบ้างที่พี่ๆเพื่อนๆที่ยัง ยังติดปัญหาอยู่ ก็ไปเจอคอมเมนต์นึงที่ ที่ ได้รับรู้เกี่ยวกับ ระยะเวลาการได้น้ำ ในการสูบน้ำนะครับ สูบน้ำสูบน้ำจากบาดาลนะ สูบน้ำจากบาดาลโดยใช้โซลาร์เซลล์เนี่ย ส่วนมากเนี่ย จะถามกันมาว่าที่ผมลงคลิปไปก็คือ เวลาประมาณ เจ็ดนาฬิกาจุดสามศูนย์นเนี่ยมันทำงานได้จริงเหรอ ปั๊มน้ำมันทำงานได้จริงเลยเหรออะไรอย่างเงี้ยครับ ก็มีมีพี่ๆ แอดไลน์มาเหมือนกันว่าของผมเนี่ย เก้านาฬิกานี่ยังไม่ไหลเลยนะช่างอะไรประมาณเนี้ย ผมก็เลยว่าจะจะมาทำคลิป เนาะทำคลิปให้ดูว่า เวลาเจ็ดโมงเช้าหรือเจ็ดโมงครึ่งเนี่ย ของผมที่ไปติดให้ลูกค้านะ ก็คือ จะไหลเกี่ยวกับทุกบ่อเลย ถ้าถ้าหย่อนไม่เกินระยะประมาณระยะหย่อนไม่เกินสามสิบสองเมตร ที่ผมสังเกตมานะครับ ก็คือสามสิบสองเมตร จะหย่อนหย่อนไม่เกินนี้ ถ้าเกินสี่สิบเมตรลงไปนี่ ผมก็ดูเวลานะ จากที่ผมติดตั้งเสร็จก็ประมาณ สองโมง แปดโมง แปดโมงเนาะ แปดโมง แปด แปดโมงตรงนะครับ แปดโมงตรงก็ไหลแล้วนะ จากที่ผมไปติด เพราะว่าผมออกจากบ้าน ออกจากร้านนี้ก็คือประมาณตีห้า ถึงที่หมายของลูกค้าเนี่ย ก็จะประมาณหกโมงเช้าหรือหกโมงครึ่ง หรือเร็วกว่านั้น ผมก็เริ่มทำงานเลย เริ่มลงปั๊ม เริ่มติดตั้งแผง ก็เสร็จประมาณแปด แปดโมง แปดนาฬิกานี่แหละ แล้วก็เดินปั๊มที่ สี่สิบ เมตร มีคลิปนึงครับ ที่เดินปั๊ม สี่สิบ เมตร ก็ไหลเลย ก็ไหลก็ออก ออกประมาณเกือบเต็มท่อนิ้วครึ่งอยู่นะครับ ที่ระยะ สี่สิบ ก็ วันพรุ่งนี้แล้วกัน เดี๋ยวผมพาไปไปชม ไปชมว่า ว่าปั๊มน้ำที่ผมติดไปเนี่ย ระยะหย่อนที่ สามสิบสอง เมตร ปั๊ม หนึ่งพันหนึ่งร้อย วัตต์ สอง ระบบนะครับ ใช้แผง สี่ร้อยสิบ วัตต์ไปจำนวน สี่ แผง ว่า เจ็ดนาฬิกาสามสิบนาที หรือว่า เจ็ดนาฬิกาหรือน้อยกว่านั้นน่ะ มันไหลไหม ผมจะออกไปแต่เช้าเลย เดี๋ยวไปทำคลิปให้ดู เนาะ โอเค เจอกันที่หน้างาน
อ่า ก็สวัสดีตอนเช้ากันอีกรอบนะครับ ตอนนี้ก็เวลา หกโมง ประมาณนะครับ หกนาฬิกา สี่สิบสี่นาที ประมาณนี้ แต่ว่านาฬิกาผมเดินเกินไปแปดนาที ก็ประมาณหกโมงครึ่งนะครับ เดี๋ยวจะ พาไป หน้างาน หน้างานที่ที่ติดตั้งโซลาร์เซลล์เนาะ โอเค เดี๋ยวเจอกันที่หน้างานครับ อ่าครับ ตอนนี้ผมได้เดินทางมาถึงแล้วนะครับ ก็เวลาปัจจุบันนะครับ เวลาปัจจุบัน นี่ ศูนย์เจ็ดจุดสามศูนย์ นะครับ อ่า ศูนย์เจ็ดจุดสามศูนย์ อ่า ก็ ผมก็เห็นน้ำไหลแบบนี้แล้ว อ่า อันนี้ไม่ได้ <laughs> ไม่ได้จัดเตรียมอะไรเลยนะครับ ก็คือผมเปิดแค่ฝากล่องดู อ่า เปิดแค่ฝากล่องดู นี่ แต่ก็ยังไหล ไหลไม่ ไม่ต่อเนื่องเท่าไหร่ เพราะว่ารอบจะค่อนข้างสวิง เพราะว่า เพราะว่าแดด อ่า แดดก็ เดี๋ยวผมให้ดู อ่า รอบจะสวิงนะครับ ที่พัน พันสี่ร้อย สี่สิบ พันสี่ร้อยหกสิบ สวิงขึ้นลงบ้าง เพราะว่ามันเช้ามากอยู่ ก็เจ็ดนาฬิกานะครับ เจ็ดนาฬิกาถือว่าเช้ามากอยู่นะ อ่า เจ็ดนาฬิกาสามนาทีสี่นาทีเนี่ย อ่า แต่ก็มีน้ำ น้ำไหล นี่ ไหลมาให้เห็นแล้ว อาจจะออกก่อนผมประมาณ นาทีสองนาทีได้นะ นี่ ผมก็มาถึง อ่า แดด นี่ อ่า ผมให้ดูแดด นี่นะครับ แดด แดดก็เพิ่งโผล่พ้น โผล่พ้นภูเขาขึ้นมาเอง ก็ ก็เจ็ดนาฬิกานะครับ เจ็ดนาฬิกา เจ็ดนาฬิกาก็ทำงานได้แล้ว บ่อนี้ลึกสามสิบ สองเมตรที่หย่อนปั๊มนะ นี่ หย่อนปั๊มไปสามสิบสองครับ ผมหย่อนปั๊มไปสามสิบสองเมตรนะ ตัวนี้ นี่ ผมหย่อนปั๊มไปสามสิบสองเมตร เจ็ดนาฬิกาของผมนี่ก็ไหลแล้วนะ อ่า ก็พา พามาชมจริงๆเลย เพราะว่า มีลูกค้าหรือมีท่านอื่นๆน่ะ ที่บางทีอาจจะไม่ได้ซื้อกับผมนะ ก็เข้ามาถามเยอะมากว่า ของพี่อ่ะทำไมยังไม่ไหลเลย ไปไหลเอา เก้าโมงสิบโมงอะไรอย่างเงี้ยครับ ก็ผมก็โอ้รู้สึกแปลกใจมาก อ่า ก็คงจะมีเป็นหลายกรณีเนาะ เดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังแล้วกันว่า ว่าเป็นเป็นเพราะอะไรมันมันทำไมถึง ถึงไม่ไหล อ่าก็อาจจะมีหลายปัจจัยนะครับ การเลือกสเปคปั๊มเนี่ยสำคัญที่สุด การเลือกสเปคปั๊มแล้วก็การเลือกสเปคแผงให้ตรงกับกล่องควบคุมของปั๊มเนาะ เดี๋ยวผมพาไปดูกล่องควบคุมข้างในก่อนแล้วกัน อันนี้แผงผมเป็น mono นะครับ mono half cell สี่ร้อยสิบ วัตต์ ของยี่ห้อไลเส้นนะครับ เน้นว่าเป็นยี่ห้อไลเส้นเลย ก็บอร์ดนี้ติดติดมา เอ่อน่าจะครบปีแล้วนะ เป็นปีแล้วนะ จนเจ้าของได้ลงบ่อที่สองอ่ะ ที่อยู่ตรง อีกอีกที่นึงอ่ะที่ผมลงในคลิปไว้อ่ะครับ อ่า จนได้ลงบ่อที่สองแล้วนะ ตัวนี้ตัวนี้เป็นสองระบบด้วย เป็นหนึ่งพันหนึ่งร้อยวัตต์นะ อ่าผมพาดู ตอนนี้รอบก็ค่อนข้างสวิงอยู่นะครับ เพราะว่า เพราะว่าไอ้แดดเนาะความเข้มของแสงเนี่ยมันยังยังอาจจะไม่ถึงเท่าไหร่ แต่ก็จะพอพอมีความเข้มแล้ว อ่าไม่ใช่น้ำขาดนะครับ เช้าๆแบบนี้ อ่าเป็นรอบที่สวิงเกิดจากไอ้แรงดัน ของ ของแผงเนี่ยจ่ายเข้ามา เวลาแดดเวลา แสงน้อยอะไรอย่างเงี้ยครับ ก็จะค่อนข้างที่จะสวิงหน่อย กระแสก็เพิ่งได้ หนึ่งจุดเจ็ด หนึ่งจุดแปด แอมป์เองนะ ตอนนี้ก็เวลา เจ็ดนาฬิกาหกนาทีก็ถ่ายคลิปมาประมาณสามนาทีแล้ว ก็รอบได้ที่ หนึ่งพันสี่ร้อย ตอนนี้เริ่มกล่องควบคุมเริ่มทำงานนิ่งแล้ว อาจจะมีความเข้มขึ้นมาที่ที่พอดีกับแผง แล้วก็จ่ายให้กล่องควบคุมตัวนี้ทำงานจ่ายไฟลงปั๊มนะ อ่า เป็นสองระบบนะครับ ตัวนี้ผมเลือกฝั่ง ดี ซี นะ สวิตช์ฝั่ง ดี ซี เบเกอร์ ดี ซี เอ ซี ไม่ได้เอาขึ้นนะครับอ่าไม่มี เอ ซี นะ เอ ซี ไม่ได้เอาขึ้นอ่า ก็ รอบปกติดีดีแล้ว เริ่มดี เริ่มดีตอน เจ็ดนาฬิกาเจ็ดนาที เจ็ดนาฬิกาเจ็ดนาทีนะครับอ่าตัวนี้เป็น เป็น เอ ซี ทับ ดี ซี หนึ่งพันหนึ่งร้อย วัตต์รับ ดี ซี input รับ ดี ซี input ไม่เกิน สามร้อยสี่สิบ โวลต์ สามร้อยสี่สิบ โวลต์ แผงตัวนี้ก็จ่ายประมาณ สี่สิบ สี่สิบ โวลต์ ก็ สี่ สี่สิบหก หนึ่งร้อยหกสิบ หนึ่งร้อยหกสิบ ตอนนี้ได้โวลต์มา แปดสิบแปดจุดสี่ แล้วที่ลงไปขับปั๊มนะครับ อ่าเดี๋ยวจะมาพูดถึงว่า เป็นยังไงทำไมทำไมยังไหลอยู่เนาะตอนนี้ก็คงที่แล้วนะครับดูก็ได้ ก็ได้ประมาณเท่านี้แหละ แต่ก็ออกนะที่ระยะสามสิบสองผมหย่อนเป็นนิ้วครึ่งลงไป หย่อนเป็นนิ้วครึ่งลงไป แปดท่อนนะแปดท่อนบ่อนี้แปดท่อนเลย ก็เลือกใช้ปั๊มสเปคดูดลึกสุดเจ็ดสิบห้าเมตรนี่แหละ เจ็ดสิบ เจ็ดสิบห้าเมตรสิบคิว อ่า ตัวนี้เมื่อหย่อนลงไปที่ระยะ สามสิบสอง เมตร ก็จะได้ประมาณ เจ็ดพัน ลิตร เจ็ดพัน ลิตร หกพัน ลิตร เจ็ดพัน ลิตรต่อชั่วโมง อ่า ก็ใช้แผงได้เต็มสูงสุดที่ หก แผงนะ ตัวนี้ แต่ผมใช้ สี่ร้อยสิบ วัตต์ไป สี่ แผง เป็น mono half cell อ่า วันนี้ขอทำคลิปเกี่ยวกับ mono half cell ก่อนแล้วกัน เนาะ เดี๋ยววันหน้าเดี๋ยวผมพาไปดู poly poly สี่แผง สามร้อยสี่สิบ วัตต์เหมือนกัน แต่เป็น poly half cell อ่ะ ว่ายังไหลไหม ช่วง ช่วงเช้าๆแบบนี้เนาะ อ่ะ โอเค เดี๋ยวผมพาพูดถึงรายละเอียดกันว่าทำไมมันถึง ถึงน้ำไหลได้ในเวลานี้ แล้วก็ทำไมถึงบางท่านถึงไม่ไหล อ่ะ เดี๋ยวค่อยไปเช็คกันเอาทีหลังเนาะว่าเป็นยังไงแบบไหน อ่า โอเคนะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่แผงกันเลย ก็คือตัวนี้เป็นชนิด monocrystalline นะครับ mono mono สี่ร้อยสิบ วัตต์ half cell ดู V V สี่สิบจุดหกห้า อ่า V สี่สิบจุดหกห้า นะครับ ส่วนกระแสได้ สิบ แอมป์ ตัวนี้จ่าย จ่ายโหลดได้สูงสุดก็คือ สิบ แอมป์ นี่ อันนี้เป็นแผงประมาณ สองคูณหนึ่ง เมตรนะครับ อ่า ตัวนี้จะได้ ได้โวลต์ โวลต์ที่สูง กระแสก็คือจะสูงสุดแค่ สิบ แอมป์ อ่า ก็คือจะเหมาะ เหมาะกับ พวกปั๊มบาดาลในปัจจุบันเนาะ แผงชนิดนี้นะครับ ก็คือความยาวประมาณ สองคูณหนึ่ง เมตรเนี่ย อ่า ที่เขาทำ ทำมาเป็น เก้า บัตรบาร์เนี่ย ก็คือ ก็คือเป็นแผง แผงรุ่นปกตินั่นแหละ สองคูณหนึ่ง เมตร แล้วก็แรงดัน สี่สิบจุดหก อ่า แรงดันถือ ถือว่าโอเค ถือว่าเยอะ แต่ว่าแผงรุ่นใหม่ อ่า ทีนี้กรณีแผงรุ่นใหม่นะครับ แต่ แต่ยังไม่เห็นของไลเส้นนะ แต่ผมเห็นของ ของยี่ห้ออื่นๆ ไม่ว่าจะเป็นซันฟรีหรือว่าเป็นพานาโซล่าในปัจจุบันนะครับ ก็คือเขาจะ ทำแผงลงมาเล็ก ขนาดแผงเนี่ยจะประมาณ หนึ่งจุดหก หรือ หนึ่งจุดเจ็ด นะ เนี่ยตรงนี้ ตรงแผงนะครับ จะประมาณ หนึ่งจุดหก หรือ หนึ่งจุดเจ็ด ก็จะสั้น จะสั้นกว่า สั้นกว่าประมาณเท่านี้ แผง อ่า แล้วเขาจะทำเซลล์ ทำเซลล์เนี่ย บีบเซลล์เข้าไป ด้านนี้จะสั้น ส่วนด้านนี้ก็ยังคง ยังคง คงเดิมอยู่ ที่ประมาณ ศูนย์จุดเก้า ศูนย์จุดเก้า เมตรนะครับ เกือบ หนึ่ง เมตรนั่นแหละ แต่ว่าด้านนี้ไม่ถึงสอง ไม่ถึง สอง เมตรนะครับ อ่า ไม่ถึง สอง เมตร ทำให้ ทำให้ค่า ค่าแรงดัน อ่า ค่าแรงดันที่เขาที่เขาทำออกมา ตรงนี้นะครับ ไปดู nameplate ก็ได้นะของเพื่อนๆพี่ๆ ถ้ายังใช้แผงรุ่นนี้อยู่ อ่า ก็จะไหลช้าหน่อยในเวลากลางวัน แล้วก็จะหยุดทำงานเร็วขึ้นหน่อยในเวลาตอนช่วงเย็น อ่า ตรงนี้นะครับ ตรงนี้เขาจะได้ประมาณสามสิบ สามสิบนะ สามสิบ หรือ สามสิบห้า หรือ สามสิบเจ็ด เนี่ยนะผมจำไม่ได้ต้องไปดูเอง อ่า ตรงเนี้ย ตรงคำว่าโวลต์นะครับ โวลต์ วี เอ็ม พี พี อ่า หรือดูโวลต์ วี โอ ซี ก็ได้ วี โอ ซี น่าจะได้อยู่ที่ สามสิบเจ็ด นะ ที่ผมจำไม่ผิด ส่วนกระแสเนี่ย กระแสเขาจะโดดไปที่ สิบสอง แอมป์ สิบสาม แอมป์ แล้วแต่ แล้วแต่กำลังวัตต์ของแต่ละรุ่นนะครับ อ่า คือแผงรุ่นนั้นจะใช้ จะขับกระแสออกมาได้สูง แต่ว่าโวลต์ค่อนข้างที่จะต่ำ จึงทำให้ปั๊มบาดาลของเราเนี่ย ปั๊มบาดาลของเรานะครับ ที่รับ ที่รับค่าโวลต์ ค่าโวลต์สูงๆเนี่ย อย่างเช่นไม่เกิน สามร้อยสี่สิบ โวลต์เนี่ย เขาจะทำงานได้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ โวลต์เขาจะมาน้อย อ่า ตัวโวลต์เขาจะมาน้อยนะครับ โวลต์เขาจะมาค่อนข้างที่จะน้อย แต่ว่ากระแสอาจจะสูง แต่ว่าปั๊มบาดาลในปัจจุบันน่ะ ก็คือเขาจะเน้น เน้นกระแส กระแส ไม่เกิน แปด แอมป์ หรือ สิบห้า แอมป์ เท่านั้นในการขับโหลด เยอะกว่านั้นไปแล้ว มันก็ไม่ดีเท่าไหร่ เพราะว่าทำให้กล่อง กล่องควบคุมมันร้อนนะครับ อ่า ก็ไม่ดีเท่าไหร่ แล้วก็ ส่วนค่าโวลต์ ค่าโวลต์นี่ยิ่งมากเท่าไหร่ยิ่งดี แต่ว่าไม่ให้เกิน สามร้อยสี่สิบ ในเฉพาะรุ่นนี้นะครับ เฉพาะรุ่น หนึ่งพันหนึ่งร้อย วัตต์นะ รุ่นอื่นก็ ก็ดูเอาเอง อาจจะไม่เกิน หนึ่งร้อยเก้าสิบ โวลต์ ในรุ่น เจ็ดร้อยห้าสิบ วัตต์ อันนี้ของโจไดนะ อ่า แล้วก็ไม่เกิน สี่ร้อยสามสิบ โวลต์ ในรุ่น หนึ่งพันหนึ่ง หนึ่งพันห้าร้อย วัตต์ หรือ สอง แรงนะครับ อ่า ก็ไปดูที่ว่ารุ่นที่อนุกรมแผงได้ ได้ สามแผง สี่แผง ห้าแผง หกแผง จนถึง แปด แผง อ่า จนถึง สอง แรงเนาะ ก็ลองไปเปรียบเทียบกันดู อ่า หนึ่ง อาจจะเกิดจากที่แผงนะครับ อ่า ที่แผง อ่า ที่แผงเราก็เป็นได้นะครับ ในส่วนนี้ เพราะว่าเคยมีลูกค้าโทรมาถามเยอะมาก น้ำยังไม่ไหลเลย สองโมงเช้า เป็นไปได้ยังไง อ่า แล้วก็การเลือกต่อไป การเลือกสเปคปั๊ม ผมพูดต่อเนื่องเลยนะ การเลือกสเปคปั๊มนะครับ ก็คือ สำคัญเหมือนกัน บางคนไปเลือกสมมุติบ่อตัวเองลึก บ่อตัวเองลึกที่ ลึกสุดนะ ลึกสุด หกสิบ เมตร อ่า ลึกสุด หกสิบ เมตร แต่ว่าไปเลือกปั๊มสเปคหย่อนลึกสุดที่ สี่สิบห้า เมตร อ่า สี่สิบห้า เมตร แล้วเอาปั๊ม รุ่น สี่สิบห้า เมตรเนี่ย ไปหย่อนที่ระยะ สี่สิบ เมตร ตัวนี้มีปัญหาแน่นอน เพราะว่า max head สูงสุดของมันก็คือ สี่สิบห้า เมตร เราหย่อนปั๊มไปแล้ว สี่สิบ เมตรเนี่ย รับรองว่าน้ำขึ้นมานี่น้อยมากแน่นอน อ่ะ น้อยมากนี่หมายถึงตอนแดดดีๆด้วยซ้ำนะครับ ที่ว่าน้อยมากอ่ะ อ่า น้อยมากนี่คือแดดดีๆ แต่ถ้าแดด แดดไม่ดี แดดไม่ดีหมายความว่ายังไง หมายความว่าแดดช่วงเช้า อ่า แดดช่วงเช้าที่มีความเข้ม ความเข้มไม่ ไม่ค่อยพอเท่าไหร่ เนี่ย เหมือนช่วง เหมือนช่วงนี้นะครับ ก็อัดคลิปมาเรื่อยๆ ก็ตอนนี้ก็ เจ็ดนาฬิกา สิบห้านาทีแล้ว เจ็ดนาฬิกาสิบห้านาทีแล้ว อ่า อาจจะไม่โฟกัสนะครับ แล้วผมดูให้แล้วกัน ก็ประมาณ เจ็ดนาฬิกาสิบห้านาทีแล้ว ตอนนี้น้ำก็เริ่มแรงขึ้นแล้ว แต่ถ้า ลูกค้าไปเลือกสเปคน้อยแล้วเอาไปหย่อนลึกๆเนี่ย มีผลแน่นอนเกี่ยวกับ ปั๊มที่ส่ง ส่งแรงดัน กำลังน้ำขึ้นมา กว่าจะถึงปากบ่อ อ่า มันต้องใช้กำลังเยอะและใช้กำลังไฟที่เยอะมากขึ้นในการส่งน้ำดันน้ำขึ้นมา คิดดูว่าน้ำ น้ำเต็มในท่อนิ้วครึ่งหรือสองนิ้วเนี่ย มวลน้ำมันหนักขนาดไหน เอาแค่เราแบก แบกแค่ท่อแล้วกัน แบกแค่ท่อสิบเส้นเนี่ย หนักขนาดไหน อ่า แล้วทีนี้มีน้ำอยู่ข้างในท่อ เวลาใบพัดทำงานเนี่ย มันหมุนดูดน้ำขึ้นมาเนี่ย มันทำให้สูญเสียกำลังที่เยอะ อ่า เพราะว่าใบพัดมันน้อย อาศัยว่าหย่อน หย่อนตื้น ระยะไม่เกิน สามสิบสอง เมตร ในรุ่น Max Head สี่สิบห้า อย่างเงี้ยครับ ถ้าเราไปหย่อน สี่สิบ ปุ๊บเนี่ย หรือเกินไปนั้น หรือหรือ สี่สิบสี่ เนี่ย เกือบจะเต็ม Max Head เนี่ย ผมรับประกันได้เลยว่า สองโมงก็ยังไม่ขึ้น แต่ปั๊มน่ะทำงานนะครับ เสียงปั๊มนี่ทำงาน แต่ว่าน้ำไม่ขึ้น น้ำไม่ขึ้น เพราะว่ามันยังดัน ดันมวลน้ำขึ้นมาไม่ถึง ดันมวลน้ำขึ้นมาไม่ถึงนะครับ ในส่วนนี้เนาะ ก็ลองลองไปเช็คกันดู ก็คงจะมีอยู่ อีกสาเหตุหนึ่งก็คือการดึงสายไฟยาว เดี๋ยวผมมาพูดการดึงสายไฟยาวแล้วกัน ครับ ก็การดึงสายไฟนะครับ หรือการเลือกใช้สายไฟเนาะ ผมพาดู ตัวนี้ผม ผมดึงสาย ดึงสายไฟไปปั๊ม ผมใช้ตัวนี้ เพราะว่าผมระยะระยะหย่อนไม่ไม่เกิน ไม่ซูมเนาะเดี๋ยวจะถ่ายรูปแล้วก็ขึ้นขึ้นรูปให้ดูแล้วกันเนาะว่าว่าเป็นยี่ห้ออะไรแล้วก็เบอร์ไหนอ่าเบอร์นี้เป็นสามคูณสองจุดห้านะครับ สามคูณสองจุดห้า square mil ก็ขอให้เลือกให้เลือกที่มีมอกแล้วก็ทองแดงทองแดงเต็มหน่อย เพราะว่าสายไฟเดี๋ยวนี้รู้สึกว่าจะ จะหลุดจะหลุดมอกเยอะแต่ตีตามอกอยู่นะครับแต่หลุดหลุดกันเยอะมากอ่า แบรนด์ที่ผมใช้ก็คือไทยยูเนียนนะครับไทยยูเนียนเนาะก็สั่งสั่งเกรดที่ที่ทองแดงเต็ม อ่าอันนี้ผมพูดได้เลยว่าผมผมสั่งเกรด ทองแดงเต็มนะครับก็คือไม่ไม่ได้ไปเลือกที่ร้านก็คือสั่ง สั่งเลยสั่งว่าผมอยากได้ทองแดงเท่านี้ อ่า แล้วอีกอย่างนึงก็เป็นของยี่ห้อยาสกิอ่ายาสกิก็แพงมากแต่ว่าเต็มแน่นอนซื้อครั้งเดียวนี้จบงานได้ได้ได้ดีแน่นอนนะครับอ่าในส่วนนี้เนาะ ก็ การเลือกสายไฟก็มีผล สมมุติเราเอาปั๊ม ปั๊มแรงๆไปเลยหย่อนที่หกสิบเมตรอ่าหกสิบเมตรแล้วเนี่ยเราต้องเลือกใช้สายเบอร์สี่แล้วนะไม่ใช่เลือกใช้เบอร์สาม สาม สามคูณสองจุดห้า อ่าเพราะว่าระยะค่อนข้างลึกค่อน อ่าเวลา กำลังไฟหรือกระแสไฟเดินทางลงไปหาปั๊มเนี่ยมันค่อนข้างข้างยากแล้วครับก็ก็คือให้ให้เป็นให้เป็นเบอร์ใหญ่เนาะเบอร์ใหญ่ ก็มีอยู่ ประมาณนี้นะสาเหตุหลักๆก็คือขอให้เดินเป็นเบอร์ใหญ่แล้วกัน พวกจุดต่อพวกอะไรเนี่ยทำให้แน่น ทำให้แน่นย้ำหางปลาให้ดีนะครับอ่าแล้วก็ เอ็ม ซี โฟร์ ก็ย้ำให้ดีๆ อ่า จุดต่อทั้งหลายเนี่ยก็สำคัญ สำคัญมาก กับปั๊มโซลาร์เซลล์เราอ่าสำคัญจริงๆ <laughs> เพราะว่าถ้าจุดต่อไม่ดีนี่ มีปัญหาแน่นอนในอนาคต เนาะ ก็ อยากจะฝากทุกท่านแล้วกันเนาะถ้าใครมีข้อสงสัยก็สอบถามผมมาแล้วกัน อ่า หรือมีหรือมีหรือมีใครเคยเจอปัญหาเหมือนเหมือนกับลูกค้าของผมเนาะที่เอา คือไม่รู้อะว่า ซื้อมาจากที่ไหนแล้วไปติดตั้งยังไงแบบไหนอะแต่ว่าก็ทักมาถามว่ามันเป็นแบบนี้แบบนี้อ่าผมก็ให้คำแนะนำนะผมก็ให้คำแนะนำไปก็ลองเอาปรับปรุงแก้ไขกันแล้วกันเนาะ ว่า ว่าระยะเวลาตั้งแต่ เจ็ดนาฬิกา เจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีแล้วก็จนถึงแปดนาฬิกาเนี่ย น้ำจะต้องไหลแน่นอนไม่เกินนี้ ในสภาวะแดด แดดดีนะครับแดดแบบนี้นะก็คือไม่ไม่ค่อยมี เมฆบดบังหรือขี้ฝ้าเนาะเขาเรียกขี้ฝ้าบดบังอ่านี่อาจจะเป็นริ้วๆนิดหน่อยอาจจะมีฝ้าริ้วๆนิดหน่อยไม่มีปัญหาขอให้ขอเห็นเป็นเป็นดวงตะวันแบบนี้ อ่า รับประกันว่าไหลแน่นอนนะครับ ก็ลองเอาไปปรับแต่งประยุกต์กันแล้วกัน ก็มีสามหัวข้อหลักๆที่เกิดเกิดจากน้ำไหลช้าในเวลาในเวลาตะวันกำลังขึ้นนะครับ หนึ่งแผง สอง การเลือกสเปคปั๊มแล้วก็ระยะหย่อน สาม การเลือกใช้สายไฟนะครับ สายไฟลงปั๊มนะ สายไฟลงปั๊ม แล้วก็จุดต่อต่างๆ ส่วนสายแผงนี่ผมจะไม่ขอพูดถึงแล้วกัน สายแผงนี่ผมก็ใช้ของยี่ห้อลิงก์นะครับ เบอร์สี่ square mil อ่าสี่ square mil เป็นสายของโซลาร์เซลล์โดยเฉพาะเลย เป็นสายของโซลาร์เซลล์ เดี๋ยวไงเดี๋ยวผมจะขึ้นขึ้นรูปไว้ให้ดูแล้วกันเนาะว่าว่าเป็นสายยี่ห้อไหน ผมใช้เบอร์สี่นะครับ เบอร์สี่ square mil เขาจะเคลือบอ่าเคลือบเงินเนาะ เป็นทองแดงนั่นแหละ แต่ว่าเคลือบเงินกันพวกอ่าฟักทั้งหลาย ขี้ตะกันนั่นแหละบ้านเราเนาะโอเค ถ้าใครมีข้อสงสัยหรือหรืออยากแชร์ความรู้อ่าบางส่วนผมก็ไม่รู้ บางส่วนผมรู้ ผมก็เอามาขยับขยายให้เพื่อนๆพี่ๆฟังเนาะในส่วนการสูบน้ำด้วยโซลาร์เซลล์เนาะโอเค ก็ถ้าใครมีปัญหาหรือติดขัดก็ add ไลน์ผมมาดีกว่า ไม่ไม่ต้องโทรนะครับ <laughs> ขอเป็น add ไลน์ดีกว่า เพราะโทรนี่โอ้ผมรับไม่ทันอ่ะ มันติดหลายสายบางทีครับผมแล้วก็ทำงานด้วยทำงานประจำด้วย ก็ขอเป็น add ไลน์นะครับ ถ้าถ้ามีสาเหตุหรือปัญหาอะไรก็รบกวน add ไลน์เบอร์โทรผมนี่แหละเบอร์โทร ศูนย์ แปด สี่ เจ็ด เก้า หก ศูนย์ สี่ ห้า สอง นะครับอ่าหรือใครมีประสบการณ์อื่นๆก็ใต้คอมเมนต์ได้เลยนะอ่าลงใต้คอมเมนต์ได้เลยอ่าเดี๋ยวยังไงมาแชร์ประสบการณ์กัน โอเคครับวันนี้ก็ขอจบคลิปการรีวิวระยะเวลาการได้น้ำดีกว่าของปั๊มน้ำโซลาร์เซลล์โอเคเดี๋ยววันหน้าผมจะทำคลิปแผงโพลีโพลีสามร้อยสี่สิบวัตต์สี่แผงอ่าแล้วขับปั๊มมันเดียวกันนี่แหละปั๊มหนึ่งแรงครึ่งนี่แหละว่าระยะเวลามันจะได้กี่นาฬิกาที่ที่ปั๊มจะทำงานได้เนาะโอเคเดี๋ยวมาเปรียบเทียบให้กันดูอ่าตอนนี้ผมก็กำลังเดินทางกลับนะครับก็ถ่ายคลิปเป็นที่เรียบร้อยแล้วเกี่ยวกับระยะเวลาการได้น้ำของปั๊ม submerse โซลาร์เซลล์นะครับอ่าแล้วก็ถ้ามีพี่ๆท่านไหนสงสัยอยู่เนาะเกี่ยวกับการทำงานของปั๊มน้ำตัวเองเนี่ยว่ามันใช่สามสาเหตุสี่สาเหตุที่ผมพูดไปในคลิปไหมก็ก็ลองเอาไปปรับใช้ประยุกต์เอานะครับก็ถ้ามีข้อสงสัยก็ add ไลน์เบอร์ผมได้อ่า add ไลน์เบอร์โทรผมได้อ่าก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้แล้วกันอ่ ก็จะเดินทางกลับแล้ว เดินทางกลับแล้ว ตอนนี้ก็ประมาณเจ็ดนาฬิกาสี่สิบนาทีนะครับ ก็กำลังเดินทางกลับ ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ไว้ให้ด้วย ฝากติดตามด้วยนะครับ ถ้าผมมีคลิป ความรู้ดีๆ หรือ ข้อปัญหาที่เจอกันบ่อยมากเกี่ยวกับปั๊มน้ำโซลาร์เซลล์เนี่ย ก็ ก็ให้ ก็จะมาแชร์ให้ มาแชร์กันให้แล้วกันเนาะ วันนี้ก็ ขอตัวจบคลิปไปก่อน สวัสดีครับ